ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ นี่นะครับ เกษตรปลดหนี้ครับ จบฤดูกาลแล้วครับ ล้างเรียบร้อย นี่นะครับ ปีนี้ไม่ค่อยงอแงครับ ปีนี้ พันกว่าครับ แต่กว่าเท่าไหร่ไม่บอกครับ
รู้รู้
ทะลุพันครับ ปีนี้ครับ
ก็ให้เรื่องนู้นจ้าเฮ้ย
ไม่รุย
เออ จอกมือออกแล้ว ครูบาหัวบายเนาะชูทองคำสบง
นี่ล้างเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เตรียมกินเลี้ยงครับ ทะลุพันครับ ปีนี้ โอ้ เตาก็เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะครับ นี่ สงสัยจะเอาเนื้อควายมาย่างครับ นี่ล้างได้สวยมากครับ ขนาดใบแท็กยังไม่มีดินเลยนะครับ ล้าง ล้างได้ดีมากครับ สุดยอดครับ นี่เท่าเก เท่าเกก็ไม่รู้บนไรครับ
บนไร่มันล่างไม่สะอาด
อืม เท่าเกบอกว่าล้างได้สะอาดมากครับ คือแจ่มเลยครับ นี่ขนาดดินไม่มีติดโซ่เลยนะครับ ขนาดน็อตใบแท็กยังไม่มีดินติดเลยครับนี่ดูครับ
ตินดักลือดิจะเป็นเงี้ย
บอก นี่ นี่ อู้ เอาหนูมาย่างพอดีเลย
ตัวเท่ากับมือ
ดู
ไว้ไทยอ่ะตอนอังกฤษอื่นดีนะ รุ่นละมรดา
ไม่ค่อยงอแงครับคันนี้ บอกเลย เท่าแก่เช็คดีครับ ผมเกี่ยวมาสี่ปีแล้วไม่เคยได้นอนนาครับ มีแต่นอนบ้าน ไม่เคยมีปัญหาครับ ปัญหาก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ไม่เท่าไรครับ เกี่ยวได้ทั้งวัน ไม่ต้องจอด นี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าปีนี้ทะลุพันครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอ้ย